มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดตำซั่วเด้อครับพี่น้อง ใส่พริก พริกสด กระเทียม พริกป่น มะเขือเทศใส่ครับพี่น้อง มะกอกนำเด้อ มีมะกอกนำ ใส่เข้าไปโลด ใส่ทั้งเม็ดทั้งหน่วยมันไป มันจึงสิแซ่บ บีบมะนาวใส่ จวดๆ เอาบีบเข้าไปจวดโลด แป้งนัวเด้อ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำตาล ปลาแดกจวดเข้าไปโลด บัดนี้เทเข้าไป โอ้ ปลาแดกนัวคักเด้อพี่น้อง โคเล โคเลเด้อพี่น้อง โคเล โคเล ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไป คนให้น้ำตาลปี๊บละลายเข้าไป ใส่น้ำปลาเข้าไปพี่น้อง โคเล โคเล แล้วก็ซิมโลดพี่น้อง แซ่บแล้ว ใส่บักหุ่งไปโลดพี่น้อง ใส่เข้าไป บักหุ่งใส่ จั่วจั่วหน่อยหนึ่ง บักหอยนาใส่ บักหอยนาสดเด้อพี่น้อง หอยตัวใหญ่ๆ โลดพี่น้อง เบิ่ง ขนมจีนใส่ โอ้ย ตำซั่วเน้นข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง ข้าวปุ้นแซ่บๆ โลด เส้นยาวๆ ม้วนเข้าไปเลย ใส่โลด ใส่ ใส่พี่น้อง ป๊าด ต้นครกโลดบัดนี้ จวด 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 เบิ่งหอยเด้นออกมาแล้วก็เด้นออกมาแล้วค่ะ โคเล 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 มา เทโลดบัดนี้พี่น้อง อู้ บักหอยตกลงปกเอาโลด โอ้ เทโลด โอ้ แซ่บ น้ำลายไหลจวดๆ โลดพี่น้อง โอ้ย มาเด้อ มากินนำทอมน้อยเด้อ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน
ค่ะ วันนี้มาพบกับช่องทอมน้อยกินเพลินอีกแล้วครับ วันนี้พามากินตำข้าวปุ้นครับ มีหอยนำเด้อ อันนี้ขออนุญาตใส่มือเด้อ มีหอยตัวบักใหญ่ๆ หอย เขาเอิ้นหอยเชอรี่ ผักก็สิมีแบบมะระขี้นก แล้วก็มีสลัดกรอบ แล้วก็มีผักขะเด้อพี่น้อง แล้วก็มีฮอทดอกนำ มา บ่เว้าหลาย น้ำลายไหลเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือก็แล้วกันเด้อพี่น้อง ซั้นมันบ่แซ่บ แซ่บ ตำเอง อันนี้ก็หอย หอยตัวบักใหญ่ คุยเข้าไปพี่น้อง กรุบๆ เลยพี่น้อง แซ่บคัก ผักขา ผักขามันไว้หลายมื้อมันเหี่ยว ยาวจวดๆ เลยพี่น้อง ข้าวปุ้นกินกับหยังกะแซ่บ ต้องมีข้าวปุ้นแห้งไว้ติดบ้านก็ดีคือกัน จะกินตอนใดก็กิน เอาละ ช้อนซดนำ ม้วนเข้าไปพี่น้อง ฮอทดอก ส่วนยัง 5 นิ้ว 6 นิ้วพี่น้อง แซ่บ มันเรื่องที่แซ่บ บักหอย บักหอยเด้อพี่น้อง ใส่นำกันไปเลย แซ่บ เผ็ด ใส่พริกแห้งนำ พริกสดนำ หอยก็กรึบๆ ที่เด็ดอันนี้พี่น้อง ที่เด็ดมันผักคะ ข้าวปุ้นกินกับหยังก็แซ่บ พี่น้อง มันใหญ่เว้ย เอาเข้าเบิดบ่ได้ เอ้า อิ่ม กินผู้เดียวเกือบสิเบิด เหลือหน่อยนึง มื้อนี้ก็สิขอลาพี่น้องแล้วเด้อครับ ขอบคุณผู้ที่รับชม ผู้ติดตาม ผู้ที่กดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ทอมน้อยแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ